สวัสดีค่ะทุกคนยังไงเราก็จะมาแพ็คของกันนะคะทุกคน คือเราเนี่ยทุกคนมาแพ็คสกุชชี่กันนะคะทุกคนนี่ จ้าดา มาดูกันนะคะว่าจะเอาอะไรดี เพราะอันนี้เป็นสุ่มสกุชชี่นะคะทุกคน งบเท่าไหร่ งบ 20 บาท
20
งบ 20 มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้าง
คุณภาพดีหรือเปล่า
ใช่ เราก็ต้องคุณภาพดีอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาไฟมาด้วยนะคะเพื่อความสวย
มันมืดนิดหน่อย
ใช่ทุกคนมัน
อ้าว ครบเอาไปเล่นหน่อย
นี่ทุกคน 20 ก็จะได้เป็นชีสนะคะ นี่ชีส
คุณภาพดี
ชีส ชีส แต่ฉันไม่ให้ไปไหน แล้วก็จะเป็นอันนี้จะได้คุ้มราคาแน่นอนนะคะทุกคนนะ ดูกัน
ราคาคุ้ม
แล้วก็จะมีเป็นนี่ทุกคนเป็นโอรีโอแบบใหม่นะคะ นี่
ใช่
ทุกคน โอรีโอรสใหม่ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าเราจะแถมไปให้หนึ่งอย่างก็จะเป็น จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน มาจัดงบสกุชชี่อีกแล้ว งบ 100 บาทนะคะทุกคน มาเปิดไฟกัน นี่ทุกคนสว่างเลยมา อย่างแรกเราก็ต้องมาดูสกุชชี่ก่อนนะคะ ว่างบ 100 บาทได้อะไรบ้าง อย่างแรกทุกคน ได้ซันสุซองใหญ่หนึ่งซองนะคะ ก็จะเป็นเน็กนะคะทุกคน เน็ก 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 นัชกิ นี่ทุกคนเราก็จะโยนใส่ลงไปในกล่องก่อนนะคะทุกคน อันนี้ทุกคน อันนี้เราจัดไว้ให้ลูกค้าดูเฉยๆนะคะ เรายังไม่ได้ขายนะ ใครอยากได้ก็ทักมาได้เลย
คุณภาพดีมาก
คุณภาพดีนะคะ เกินราคาแน่นอน อย่างต่อไปก็จะเป็น ดูกันนะคะ ก็จะเป็น นี่ทุกคนเห็นไหม สับปะรด นี่ทุกคนจะเป็นสับปะรด ทุกคน แล้วก็จะมีเป็นของจริงอยู่นะ นี่มีตัวนี้อีกนะทุกคน มา
โปรโมชั่น
มา อันนี้มันไม่ใช่ของแถมนะทุกคน เราก็จะจัดไปให้ด้วยนะ ก็เราก็จะให้อันนี้ไปเลยทุกคน คุ้มราคาสุดๆทุกคน Hello Kitty นะคะทุกคน Hello Kitty
สโลมาก อันนี้เป็นหมูจุ่ม
อันนี้เราจะจุ่มๆนะคะ ทุกคนในโหลนี้นะคะ ทุกคนเราจะจุ่มให้2อย่าง แล้วก็ในนี้ทุกคนเราจะให้3อย่างนะคะ มาจุ่มกันงบ100บาทนะคะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ เรามาสุ่มกันทุกคนว่าเราจะได้อะไร
สุ่ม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 
ตอนนี้ทุกคน
ได้อะไร
ได้เป็นดังโงะทุกคน
ดังโงใส่ลงไปเลย
ดังโงะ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  ทุกคนใส่เข้าไป แล้วเราก็จะมาเลือกอีกหนึ่งอย่างนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนเรา คัดเลือกมาแป๊บ อันนี้ละกัน เป็นข้าวปั้นค่ะทุกคนข้าวปั้นนะโยนทุกคนนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดก่อนนะคะ ก็จะจัดเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ปิด บ๊ายบาย ปิดไว้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะจัดสกุชชี่งบ200บาทนะคะนี่เปิดไฟเปิดไฟมาเราไปเลือกสกุชชี่กัน คืออันนี้นะคะ ทุกคนเราจะเลือก4อย่างนะคะ อันนี้เราจะเลือกเราจะจุ่ม3อย่างนะคะโอเคป่ะเริ่ม เราจะเลือกก่อนนะคะทุกคน มาเลือกเลย3 4อย่างนะคะเริ่ม นี่นะคะทุกคนอันนี้เลยโยนใส่เข้ามาในกล่องเลยจ้า อันต่อไปนะจ๊ะทุกคนก็จะเป็น นี่ทุกคนโอริโอ อันต่อไปนะคะทุกคน ก็จะเป็นชีสทุกคนชีสคือน่ารักมาก ของคือคุ้มราคาสุดๆงบ20บาทก็มีนะทุกคนอันนี้เป็นหมึกกรุบนะคะ เป็นหมึกกรุบนะคะทุกคน นี่ใส่เข้ามาเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจุ่มกันนะคะ จุ่มเลยทุกคนจุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเลย ทุกคนเป็นโทรศัพท์นี่โทรศัพท์โทรศัพท์ โยนเข้ามาเลยจ้า อันต่อไปนะจ๊ะทุกคนก็จะเป็นอะไร เฮ้ยพิซซ่า
ปีศาจ
ทุกคนเดี๋ยวเราแถมอีกอันนึงให้นะคะทุกคนเอาเป็นโดนัททุกคนโดนัทโดนัทมีไหมคะโดนัท
ปีศาจ
ทุกคนเราเอาของเทไปให้เลยนะคะทุกคนโดนัท
โดนัท โดนัท
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ จัดอีกแล้ววันนี้นะคะก็จะเป็นงบ300บาท วันนี้ทุกคนเราจะมันจะมี10ชิ้นเลยนะคะ10ชิ้นเลยอันนี้5อันนี้5นะคะทุกคนก็จะมีสกุชชี่แบบที่เราเลือก5อย่างแล้วก็เป็นแบบจุ่มอีก5อย่างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแถมของแถมไปให้ด้วยแน่นอนคุ้มราคาแน่นอนอย่างแรกเราก็จะมาเลือกกันนะคะ แล้วอย่างแรกนะคะทุกคนเราก็ต้องเอาเป็นสกุชชี่ซันสุบัตจินวุกนะคะทุกคน ใส่ลงไปในกล่องเลย อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็น ทุกคนดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนเป็นหมี่นะคะ ทุกคนนี้เป็นขนมปังนะ อย่างที่สามนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอะไรดีทุกคนคิดไม่ออกเลยดูก่อนนะ อ่ะสับปะรด สับปะรดอันใหญ่บึมๆอันที่สี่นะคะทุกคนก็จะเป็นนี่ทุกคนน้ำส้ม ทุกคนอันที่ห้านะคะทุกคนก็จะเป็น ซาลาเปลนะคะคือเอ้ยซาลาเปา ต่อไปก็จะเป็นจุ่มนะคะทุกคน มาจุ่มกันเลยอย่างแรกเราก็จะจุ่ม ชึบ ทุกคนเราจุ่มก่อนนะ เราจุ่มกันนะทุกคนเราไม่รู้เลยอะค่ะว่าเราจะจุ่มได้อะไร เฮ้ยทุกคนโลโรมีนะคะทุกคน จุ่มเลยจุ่มให้คุณโรมีอย่างที่สองเราก็จะแถมของแท้ไปให้นะคะทุกคน
เรื่องหายก็หายไป หาย หายไปไหน
ก็จะเป็น ขนมปังละกันทุกคนขนมปัง สโลว์มาก แล้วก็เราก็จะแถมทาบะสกุชชี่ไปอีกหนึ่งนะคะ อุ้ยของแท้นะเราเหลืออีก2อย่างนะคะทุกคนมาดูกัน แตงโม อย่างสุดท้ายทุกคนมาดูกันนะคะว่าเราจะจุ่มได้อะไร ไปแต่ทุกคนช่างมันก่อน ช่างมันทุกคนจะตกก็ตกช่างมัน เราไม่สน เราแค่จะตกอะไร ลาปูปูสีชมพู เสร็จแล้วทุกคนเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปจัด เราไปจัดกันนะ เสร็จแล้วทุกคน200 บาทเอ้ย300ทุกคนคุ้มมากได้10 ชิ้นโคตรเยอะเลยทุกคนบ๊ายบาย